ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เวลาเราคุยกันเรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ย ชื่อที่คุ้นหูกันดีก็คงหนีไม่พ้น HDL หรือ LDL ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังการทำงานของไขมันดีเหล่านี้ มีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทำงานอยู่เงียบๆแต่มีความสำคัญแบบสุดๆเลย นั่นก็คือ LCAT ซึ่งก็เปรียบเสมือนฮีโร่ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักในการจัดการคอเลสเตอรอลของร่างกายเราครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือกุญแจสำคัญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการมีระดับคอเลสเตอรอลที่ดีต่อสุขภาพ คำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าเรามีไขมันดีหรือไขมันเลวมากน้อยแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าระบบรีไซเคิลคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีแค่ไหนต่างหาก และนี่แหละครับคือคำตอบ LCAT หรือถ้าเรียกชื่อเต็มๆก็คือ Lecithin Cholesterol Acyltransferase มันคือเอนไซม์ตัวหลักเลยนะครับ ที่เป็นเหมือนหัวใจของกระบวนการที่เรียกว่า Reverse Cholesterol Transport หรือที่เราเรียกย่อๆว่า RCT ซึ่งก็คือระบบ Recycle Cholesterol ของร่างกายนั่นเอง สำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ LCAT ไปด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่มันคืออะไรกันแน่ แล้วเส้นทางการเดินทางกลับของคอเลสเตอรอลเป็นยังไง อะไรคือสวิตช์ที่คอยเปิดเปิดปิดปิดการทำงานของมันทำไมการทำงานของมันถึงมีได้ทั้งแบบที่ช่วยป้องกันแล้วก็แบบที่ก่อโรค และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่ามันส่งผลกระทบต่อภาพรวมทั้งหมดเหมือนโดมิโนได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย LCAT คืออะไร ถ้าจะให้นิยามแบบง่ายๆ ให้เห็นภาพเลยนะฮะ มันก็คือผู้จัดการคอเลสเตอรอลประจำตัวของเรานี่เองครับ หน้าที่หลักๆของ LCAT เนี่ยมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนรูปหรือที่เรียกว่า esterification นะครับ มันจะเปลี่ยนคอเลสเตอรอลอิสระให้อยู่ในรูปแบบที่กระทัดรัดขึ้น หรือพูดง่ายๆ คือแพ็คให้มันเก็บได้ง่ายขึ้นนั่นเอง หน้าที่ที่ 2 คือการทำให้ HDL เติบโตครับ มันจะช่วยเลี้ยงอนุภาค HDL ที่เพิ่งเกิดใหม่ตัวเล็กๆ ให้ค่อยๆ โตขึ้นเป็น HDL 2 ที่โตเต็มวัย และพร้อมทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และสุดท้ายมันช่วยให้ HDL สามารถดึงคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากเซลล์ต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะจากเซลล์มาโครฟาจที่ชอบไปสะสมตามผนังหลอดเลือดของเราครับ ถึงแม้ว่าโรงงานผลิต LCAT จะอยู่ที่ตับนะครับ แต่ว่าตัวมันเองจะถูกปล่อยออกมาทำงานจริง ๆ ก็คือในกระแสเลือดของเรา โดยมันจะไปเกาะอยู่บนผิวของอนุภาค HDL แล้วก็ทำหน้าที่สำคัญของมันไปทั่วทั้งร่างกายเลย ต่อไปเราจะมาตามไปดูการเดินทางของคอเลสเตอรอลในกระบวนการที่ชื่อว่า reverse cholesterol transport ครับ ซึ่งเราอาจจะมองภาพมันเหมือนกับเป็นโปรแกรมรีไซเคิลของร่างกายเลยก็ว่าได้ จุดสตาร์ทของการเดินทางนี้อยู่ที่ตับครับ ตับของเราจะปล่อยอนุภาค HDL ที่เพิ่งเกิดใหม่ขนาดเล็ก ๆ ที่เรียกว่า nascent HDL ออกมา มันก็เหมือนกับการปล่อยรถบรรทุกคันเปล่าๆ ออกเดินทางไปรอเก็บขยะ หรือก็คือคอเลสเตอรอลส่วนเกินตามเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกาย
พอรถบรรทุกเปล่าของเราไปรับคอเลสเตอรอลมาแล้ว ตรงนี้แหละครับคือฉากเปิดตัวของ LCAT เลย มันจะเข้ามาทำหน้าที่เหมือนกับพนักงานที่คอยจัดระเบียบของบนรถ โดยจะเปลี่ยนคอเลสเตอรอลอิสระให้กลายเป็นรูปแบบที่จัดเก็บได้ง่าย แล้วก็อัดเข้าไปตรงแกนกลางของ HDL ทำให้รถบรรทุกของเราค่อยๆ เต็มขึ้น ขยายขนาดใหญ่ขึ้น จาก HDL3 กลายเป็น HDL2 ที่พร้อมจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ สรุปให้เห็นภาพรวมชัดๆ อีกทีนะครับ กระบวนการรีไซเคิลนี้เริ่มจาก HDL ไปรับคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกมาจากเซลล์ จากนั้น LCAT ก็เข้ามาเปลี่ยนรูปคอเลสเตอรอลเพื่อจัดเก็บ ซึ่งกระบวนการนี้ทำให้ HDL เติบโตขึ้นจนสมบูรณ์ และสเต็ปสุดท้ายก็คือการเดินทางกลับเพื่อนำคอเลสเตอรอลทั้งหมดไปทิ้งที่ตับนั่นเองครับ และทีนี้อะไรล่ะที่เป็นตัวควบคุมการทำงานของ LCAT ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำหน้าที่เหมือนกับสวิตช์คอยเปิดปิด ที่จะบอกว่า LCAT จะทำงานได้ดีแค่ไหน จากสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับ ฝั่งซ้ายคือทีมกระตุ้นที่ช่วยเปิดไฟเขียวให้ระบบรีไซเคิลทำงานได้ดีขึ้น อย่างเช่นภาวะคีโตซิสหรือฮอร์โมนบางชนิด ส่วนฝั่งขวานี่คือทีมยับยั้งครับ ซึ่งมักจะเป็นภาวะที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว อย่างเช่นการอักเสบเรื้อรัง หรือภาวะดื้ออินซูลิน พวกนี้แหละครับที่จะเข้ามาเหยียบเบรกการทำงานของ LCAT ทำให้ระบบรีไซเคิลของเรามีปัญหา ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือว่า ระดับการทำงานของ LCAT ที่ต่างกันเนี่ยสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ต่างกันแบบคนละขั้วได้เลยนะครับ ซึ่งเราแบ่งได้เป็น 2 เส้นทางหลัก ๆ เส้นทางแรกเราเรียกว่ารูปแบบที่ช่วยปกป้องร่างกายครับ แบบนี้จะเกิดเมื่อ LCAT ทำงานได้ดีมาก ซึ่งมักจะถูกกระตุ้นโดยภาวะคีโตซิส เอสโตรเจน หรือไทรอยด์ฮอร์โมน ผลลัพธ์ที่เห็นในผลเลือดก็คือ ระดับ HDLC จะสูงขึ้น มี HDL2 ซึ่งเป็น HDL ขนาดใหญ่ที่มีประโยชน์เพิ่มขึ้น แม้ว่าในบางที LDLC หรือไขมันเลวอาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อยจากกระบวนการแลกเปลี่ยนไขมันในร่างกาย แต่ภาพรวมแล้วถือว่าเป็นรูปแบบที่ดีต่อสุขภาพหลอดเลือดของเราครับ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือ รูปแบบที่ก่อให้เกิดโรคครับ อันนี้จะเกิดเมื่อ LCAT ทำงานได้น้อยลง สาเหตุก็มักจะมาจากภาวะอักเสบ หรือภาวะดื้ออินซูลิน ผลในแลบก็จะกลับกันหมดเลย คือระดับ HDLC จะต่ำลง ApoA1 ลดลง แต่กลับไปเพิ่ม LDL ชนิดเล็กและหนาแน่น หรือ SDLDL ซึ่งเป็นตัวร้าย เพิ่มคอเลสเตอรอลตกค้าง และที่สำคัญที่สุดคือ กระบวนการรีไซเคิลคอเลสเตอรอลหรือ RCT มันจะรวนไปหมดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างมาก และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะมาดูกันว่า LCAT ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์โดมิโนที่ส่งผลกระทบไปถึงภาพรวมของไขมันทั้งหมดในร่างกายเลย อย่างที่เห็นในแผนภาพนี้เลยครับ LCAT ไม่ได้ทำงานคนเดียว มันเป็นส่วนหนึ่งของทีมเอนไซม์ที่ทำงานเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย พอการทำงานของ LCAT ที่เป็นจุดเริ่มต้นเปลี่ยนไปนิดเดียว มันก็จะส่งแรงกระเพื่อมต่อกันไปเป็นทอดๆทำให้ภาพรวมของไขมันในร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่อยากจะย้ำเลยก็คือ การทำงานของ LCAT นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง และมันก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ส่งผลไปถึงทุกอย่างเลย ตั้งแต่ขนาดของ HDL คุณภาพของ LDL ไปจนถึงปริมาณของคอเลสเตอรอลที่ตกค้างอยู่ในกระแสเลือดของเรา ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้คิดกันก็คือ พอเราเข้าใจบทบาทของ LCAT มากขึ้นแล้ว มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อผลตรวจคอเลสเตอรอลแบบเดิมๆไปได้อย่างไร บางทีตัวเลข HDL หรือ LDL ที่เราเห็น อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวสุขภาพหลอดเลือดของเราก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาในวันนี้ครับ เราน่าจะคุ้นๆกันดีอยู่แล้วกับคำว่าคอเลสเตอรอลตัวดีหรือ HDL กับตัวร้าย LDL แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้คำว่าดีของ HDL เนี่ยเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ อะไรที่ทำให้มันทำงานของมันได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาสำรวจกลไกนี้กันครับ จากข้อมูลแล้วก็แผนภาพที่ผู้ฟังส่งเข้ามา มันชี้ไปที่เอนไซม์ตัวหนึ่งครับ เหมือนเป็นผู้ควบคุมเกมทั้งหมดเลย ชื่อว่า LCAT เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบง่าย ๆ ว่ามันคืออะไรทำงานยังไง แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพของเราได้บ้าง
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาถอดรหัสภาพที่ดูเผินๆอาจจะซับซ้อนนะคะ ให้กลายเป็นเรื่องราวที่เข้าใจง่ายขึ้น เพื่อให้เห็นภาพรวมการจัดการคอเลสเตอรอลที่มันลึกซึ้งกว่าแค่การดูตัวเลข HDL กับ LDL ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย LCAT ที่ว่านี่ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้เข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะคะ จากข้อมูล LCAT เป็นผู้เล่นคนสำคัญมาก ในกระบวนการที่เรียกว่า Reverse Cholesterol Transport หรือ RCT คือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ อยากให้ลองนึกภาพว่า RCT คือระบบเก็บขยะคอเลสเตอรอลของร่างกายเราค่ะ
ระบบเก็บขยะ
ใช่ค่ะ มีหน้าที่คอยเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกินจากเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกาย แล้วก็ส่งกลับไปที่ตับเพื่อกำจัดทิ้ง
อ๋อ เหมือนทีมเทศบาลที่คอยเก็บขยะตามบ้านเพื่อไม่ให้ขยะมันล้นเมืองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยค่ะ และในทีมเก็บขยะนี้ LCAT ก็คือแบบว่าพนักงานคนสำคัญที่อยู่บนรถขยะ
รถขยะที่ว่าก็คือ HDL
ถูกต้องค่ะ รถขยะก็คือ HDL นั่นเอง หน้าที่หลักของ LCAT ที่ระบุไว้ในเอกสารก็คือการแพ็คขยะค่ะ มันจะเปลี่ยนคอเลสเตอรอลอิสระ ที่เราอาจจะนึกภาพว่าเป็นเหมือนขยะเปียกที่ยังไม่ได้ใส่ถุง ให้กลายเป็นคอเลสเตอรอลเอสเทอร์หรือ CE
การเปลี่ยนเป็นคอเลสเตอรอลเอสเตอร์ ฟังดูเทคนิคนิดนึงนะครับ มันคือการแพ็คขยะให้ดีขึ้นยังไงครับ
มันคือการบรรจุคอเลสเตอรอลลงในกล่องที่ปิดสนิทเลยค่ะทำให้มันถูกเก็บไว้ตรงใจกลางของ HDL ได้อย่างปลอดภัย ไม่รั่วไหลหรือหกหล่นไปเกาะตามผนังหลอดเลือดระหว่างที่กำลังขนส่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือถ้าไม่แพ็คให้ดี ขยะก็อาจจะตกเกลื่อนถนนระหว่างทางได้ เหมือนเราต้องเอาขยะใส่ถุงดำแล้วก็มัดปากให้แน่นๆก่อนทิ้ง
ใช่เลยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะคะ การมัดปากถุงหรือการเปลี่ยนเป็น CE เนี่ย มันมีผลสำคัญอีกอย่างด้วย คือมันเหมือนเป็นตัวสร้างแรงผลักดันให้กระบวนการทั้งหมดเดินหน้าไปได้เรื่อยๆ ค่ะทำให้ HDL ไปเก็บคอเลสเตอรอลจากเซลล์อื่นๆ ต่อไปได้ ไม่ใช่หยุดอยู่แค่ที่เดียว
น่าสนใจมากครับ แสดงว่า LCAT ไม่ใช่แค่แพ็คขยะ แต่ยังช่วยให้ระบบทำงานได้มีประสิทธิภาพด้วย
มีอีกค่ะ ผลพลอยได้ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ มันช่วยให้รถขยะของเราอัปเกรดตัวเองได้ด้วย
อัปเกรด
ใช่ค่ะ ในแผนภาพจะเห็นว่า HDL ไม่ได้มีขนาดเดียวนะคะ มันมีวิวัฒนาการของมัน LCAT จะเปลี่ยน HDL แรกเกิด ที่เหมือนรถกระบะคันเล็ก ๆ แบน ๆ ให้กลายเป็น HDL ที่ใหญ่ขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น เหมือนอัปเกรดเป็นรถเก็บขยะ 6 ล้อ แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นรถ 10 ล้อคันใหญ่ที่บรรทุกขยะได้เยอะที่สุดค่ะ
โอ้โห เหมือน LCAT เป็นทั้งคนแพ็คขยะ แล้วก็เป็นช่างที่คอยอัปเกรดรถไปในตัวเลย แล้วเจ้าเอนไซม์ที่เก่งขนาดนี้มันมาจากไหนครับ ร่างกายเราสร้างเองเหรอครับ
ร่างกายเราสร้างขึ้นเองทั้งหมดเลยค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนว่า LCAT ถูกสร้างขึ้นที่ตับ แล้วตับก็จะปล่อยมันออกมาในกระแสเลือด จากนั้นมันก็จะไปเกาะอยู่บนผิวของ HDL เพื่อเริ่มทำงานของมันค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพการทำงานของมันแล้ว ทีนี้แหละครับ ผมว่านี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ ในเอกสารบอกว่าการทำงานของ LCAT มันไม่ได้คงที่ มันมีทั้งตอนที่ทำงานได้ดีเยี่ยม กับตอนที่ทำงานได้แย่ลง ซึ่งผลลัพธ์มันต่างกันคนละขั้วเลย เรามาเริ่มที่ด้านสว่างกันก่อนดีกว่าครับ ถ้า LCAT ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ในข้อมูลเขาเรียกสภาวะนี้ว่ารูปแบบที่ช่วยป้องกัน หรือ protective pattern ค่ะ เป็นสถานการณ์ในอุดมคติเลย ซึ่งมักจะถูกกระตุ้นโดยสภาวะที่ร่างกายมีสุขภาพเมตาบอลิกที่ดี เช่นภาวะคีโตซิสระดับที่เหมาะสม หรือการทำงานของฮอร์โมนบางตัวที่สมดุลค่ะ
แล้วเวลาที่เราไปตรวจเลือด รูปแบบที่ดีนี้จะสะท้อนออกมาในค่าต่างๆ ยังไงบ้างครับ
แน่นอนว่าอย่างแรกที่เห็นเลยคือ ระดับ HDLC หรือคอเลสเตอรอลตัวดีจะสูงขึ้นค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่ปริมาณ แต่เป็นคุณภาพด้วย เราจะพบว่ามีสัดส่วนของ HDL2 ซึ่งก็คือรถขยะคันใหญ่ที่โตเต็มวัยและทำงานได้ดีที่สุด สูงขึ้นอย่างชัดเจน นี่เป็นสัญญาณที่บอกว่าระบบเก็บขยะของเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็งเลยค่ะ แต่มันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจค่ะ
คืออะไรครับ
เมื่อ LCAT ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็สร้าง CE หรือขยะที่แพ็คแล้วได้เยอะมากๆ CE ส่วนหนึ่งจะถูกส่งต่อไปให้อนุภาค LDL ค่ะ ผ่านเอนไซม์อีกตัวที่ชื่อ CETP ซึ่งกระบวนการแลกเปลี่ยนนี้ ในเอกสารชี้ว่ามันอาจทำให้ตัวเลข LDLC ที่เราเห็นในผลเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันสวนทางกับสิ่งที่เราได้ยินกันมาตลอดเลยนี่ครับว่า LDL คือตัวร้าย ยิ่งสูงยิ่งอันตราย แล้วทำไมพอระบบทำงานดี LDL ถึงสูงขึ้นได้ล่ะครับ มันไม่น่ากังวลเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และนี่คือความซับซ้อนที่การดูแค่ตัวเลขอย่างเดียวอาจทำให้เราเข้าใจผิดได้ ในบริบทนี้นะคะ การที่ LDLC สูงขึ้นไม่ได้แปลว่ามีขยะเพิ่มขึ้น แต่เป็นสัญญาณของการจราจรที่คับคั่งของรถขนส่งค่ะ ลองนึกภาพระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพมาก ๆ มีรถบรรทุกวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลา เพื่อขนส่งสินค้า ถ้าเราไปนับจำนวนรถบนถนนตอนนั้น เราก็จะเห็นว่ามีรถเยอะ แต่เยอะในที่นี้คือสัญญาณว่าระบบกำลังทำงานเต็มที่ ไม่ใช่สัญญาณของรถติดหรืออุบัติเหตุค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือความสูงเพราะระบบรีไซเคิลของเรากำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่ใช่สัญญาณอันตรายเสมอไป เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆไปเลยนะครับ โอเคครับ นั่นคือด้านสว่างเมื่อ LCAT ทำงานเต็มที่ แต่ในเอกสารก็พูดถึงด้านมืดด้วย ซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มันเป็นยังไงครับเมื่อ LCAT ทำงานผิดพลาดไป
ค่ะ แหล่งข้อมูลเรียกสิ่งนี้ว่า รูปแบบที่ส่งเสริมการเกิดโรค หรือ atherogenic pattern ซึ่งก็คือสภาวะที่เอื้อต่อการเกิดพลักอุดตันในหลอดเลือด เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากค่ะ สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ LCAT ทำงานลดลงก็คือ ภาวะอักเสบเรื้อรังในร่างกาย
การอักเสบ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าการอักเสบเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังไม่หยุดในร่างกาย พอร่างกายต้องวุ่นอยู่กับการดับไฟ มันก็จะลดความสำคัญของงานอื่น ๆ ลง รวมถึงงานเก็บขยะด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือแม้แต่ปัจจัยทางพันธุกรรมก็มีส่วนด้วยค่ะ
ปัจจัยพวกนี้ดูเป็นเรื่องของสุขภาพองค์รวมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องไขมันอย่างเดียว แล้วพอ LCAT ทำงานได้น้อยลง มันจะไปปรากฏในผลเลือดของเรายังไงครับ
ผลจะตรงกันข้ามกับแบบแรกอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากคือระดับ HDLC จะลดต่ำลง ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่น้อยลง แต่มันคือสัญญาณบอกว่ารถเก็บขยะของเราไม่ค่อยได้ออกไปทำงาน พอนึกภาพออกไหมคะ
นึกออกเลยครับ คือโรงรถมีรถจอดอยู่ แต่ไม่มีคนขับหรือไม่มีน้ำมันรถเลยไม่ได้วิ่ง
ถูกต้องค่ะ และเมื่อรถเก็บขยะไม่ออกวิ่ง LCAT ก็ทำงานไม่ได้ กระบวนการแพ็คขยะก็ล้มเหลว ทีนี้เรื่องร้ายๆ ก็จะตามมาเป็นทอดๆ เลยค่ะ ผลกระทบที่น่ากลัวที่สุดคือมันนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของ LDL ชนิดที่อันตรายที่สุด นั่นคือ LDL ขนาดเล็กและหนาแน่น หรือ small dense LDL ค่ะ
SDLDL นี่คือตัวร้ายในหมู่ตัวร้ายที่ได้ยินกันบ่อยๆเลยใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงอันตรายกว่า LDL ทั่วไปครับ
ใช่ค่ะ มันคือตัวร้ายตัวจริงเลย เพราะด้วยขนาดที่เล็กจิ๋วของมัน มันเหมือนผู้ร้ายที่ตัวเล็กแล้วก็ลื่นไหล สามารถแทรกซึมเข้าไปในรอยแตกเล็ก ๆ ของผนังหลอดเลือดเราได้ง่ายมาก และที่แย่กว่านั้นคือมันเสียง่ายหรือถูกออกซิไดซ์ได้ง่าย พอมันเข้าไปในผนังหลอดเลือดแล้วโดนออกซิไดซ์มันก็จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ก่อตัวเป็น plaque ได้ง่ายกว่า LDL ขนาดปกติหลายเท่าเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วน่ากลัวมากครับ เหมือนว่าพอ LCAT ตัวเดียวทำงานแย่ลง มันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนไปทั้งระบบเลย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมครับ ดูเหมือนว่า LCAT จะเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมสุขภาพเมตาบอลิกของเรา อย่างเรื่องการอักเสบ หรือภาวะดื้ออินซูลินเข้ากับคุณภาพของคอเลสเตอรอลโดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดเลย สิ่งที่น่าทึ่งจากข้อมูลชุดนี้คือทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดจริง ๆ LCAT ไม่ได้ทำงานอย่างโดดเดี่ยว ในแผนภาพที่ซับซ้อนขึ้น จะเห็นว่ามันทำงานประสานกับเอนไซม์ตัวอื่น ๆ อีกหลายตัว ทั้ง CETP LPL HL เหมือนเป็นวงออเคสตราวงใหญ่เลยค่ะ
เหมือนเป็นวงออเคสตรา ถ้าเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเล่นเพี้ยนไปทั้งวงก็อาจจะรวนได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และในวงออเคสตรานี้ LCAT ก็เปรียบเสมือนวาทยากรที่คอยให้จังหวะเริ่มต้น ถ้าวาทยากรให้จังหวะได้ดี มีพลัง บทเพลงที่ออกมาก็จะเป็นเพลงที่ไพเราะ ก็คือมี HDL2 ที่มีคุณภาพ แต่เมื่อไหร่ที่วาทยากรเริ่มอ่อนแรงให้จังหวะผิดเพี้ยนไป ซึ่งก็มักจะเกิดจากปัญหาสุขภาพองค์รวมที่เราคุยกันไป เพลงทั้งเพลงก็จะเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ กลายเป็นเพลงร็อกที่แบบว่าไม่เป็นระเบียบแทน ก็คือมี SDL2 เต็มไปหมด
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ดังนั้นการที่เรามองแค่ตัวเลข HDL หรือ LDL โดยรวมในใบตรวจเลือด มันอาจจะไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดจริง ๆ การทำความเข้าใจการทำงานของระบบหรือคุณภาพของอนุภาคไขมัน ซึ่งมี LCAT เป็นวาทยากรคนสำคัญนี้แหละครับ คือกุญแจส่งทั้งหมด
การที่ LCAT ทำงานได้ดี หมายถึงระบบขนส่งของเรามีคุณภาพ แต่ถ้า LCAT ทำงานแย่ลง คุณภาพของระบบก็จะแย่ตามไปด้วยค่ะ
วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่การทำความเข้าใจบทบาทของ LCAT ในฐานะพนักงานแพ็คขยะ และช่างอัปเกรดรถ HDL ไปจนถึงการที่มันเป็นเหมือนวัทยากรที่ควบคุมคุณภาพของคอเลสเตอรอลทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสุขภาพเมตาบอลิกโดยรวมของเราด้วยนะครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญที่อยากให้ได้กลับไปจริง ๆ คือสุขภาพเมตาบอลิกของเรา ทั้งภาวะอักเสบ ความไวต่ออินซูลิน มันคือต้นน้ำที่ส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของเอนไซม์อย่าง LCAT ซึ่งเป็นกลางน้ำ และค่าคอเลสเตอรอลที่เราเห็นในผลเลือดนั้น เป็นแค่ปลายน้ำเท่านั้นเองค่ะ
และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ เราอยากทิ้งท้ายคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลที่เราเห็นว่ามีเอนไซม์อีกตัวชื่อ CETP ที่รับช่วงต่อจาก LCAT โดยนำคอเลสเตอรอลที่แพ็คเสร็จแล้วไปให้กับ LDL ซึ่งเรื่องนี้ทำให้มีการพัฒนายาเพื่อเข้าไปยับยั้งการทำงานของ CETP โดยเฉพาะ ด้วยความหวังว่าจะช่วยเพิ่ม HDL แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจได้ แต่หลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงความซับซ้อนของวงออเคสตราวงนี้แล้ว การที่เราพยายามจะเข้าไปปิดปากเครื่องดนตรีเพียงชิ้นเดียวในระบบที่ทำงานประสานกันอย่างสลับซับซ้อนเช่นนี้ มันอาจนำไปสู่ผลกระทบที่เราคาดไม่ถึง หรือทำให้บทเพลงโดยรวมเพี้ยนไปในรูปแบบใหม่ได้อย่างไรบ้างครับ